สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 กับผมรณกร เอี่ยมคำชัย และทีมข่าว BoonNews เช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามรับชมข่าว BoonNews ได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews zoom072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับในวันนี้เช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในด้วยความพอใจและความพอดีครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่าการทำสมาธิเราสามารถทำได้ทุกอิริยาบถ ทุกภารกิจเราสามารถฝึกใจได้ ให้สังเกตดูใจตัวเราเองสังเกตดูการกระทำการพูดการคิด ทุกอย่างที่เราทำว่าพอดีแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะกวาดบ้านจะล้างถ้วยล้างชามจะหั่นผัก งานต่างๆเหล่านี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันซึ่งเราต้องทำ ถ้าเราสามารถทำงานเหล่านี้ให้พอดีได้แล้วเราก็สามารถฝึกใจให้พอดีได้โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นเริ่มต้นจากการฝึกความพอดีนะครับนำมาสู่ความพอใจและเข้าสู่เส้นทางสายกลางภายในด้วยกายที่สบายใจที่สบายให้กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเช่นเคยครับคุณผู้ชมในวันนี้จะได้นำข่าวสารงานบุญที่จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญนำมาซึ่งความสบายกายและก็ความสบายใจนั่นเองนะครับ ข่าวสารงานบุญแรกครับเรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับทางศูนย์การแปลและวิจัยคัมภีร์พระพุทธศาสนาอาโลโก ได้จัดงานเสวนาในหัวข้อเรื่องภาษาและพระพุทธศาสนาครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาศูนย์การแปลและวิจัยคัมภีร์พุทธศาสนาอาโลโกได้จัดงานเสวนาหัวข้อเรื่องภาษา และพุทธศาสนา โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาญวิทย์ ทัดแก้วอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านภาษาและพระพุทธศาสนา รวมทั้งมีผลงานวิจัยหลายชิ้นที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มาเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ ซึ่งการบรรยายในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาที่เก็บรักษาคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต รวมถึงภาษาอื่นๆ เช่น คันธารี โดยภาษาเหล่านี้ใช้ในการสื่อสารและเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยมีการถ่ายทอดภาษาแบบปากต่อปากหรือมุขปาฐะและการทรงจำ แต่ภายหลังได้มีการจดบันทึก นอกจากนี้ยังกล่าวถึงภาษาที่มีอำนาจในการสื่อสารและใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาญวิทย์ ทัดแก้ว ได้ขยายความเปรียบเทียบไปว่า ภาษาที่หลากหลายเปรียบเหมือนกับกล่องยาที่ทำหน้าที่รักษาคุณภาพของยาคือคำสอน เนื้อแท้จึงอยู่ที่ตัวยาไม่ใช่กล่องของยา โดยการบรรยายครั้งนี้ทำให้เห็นข้อมูลเชิงลึกและในแง่มุมต่างๆที่มีความใหม่ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้ ซึ่งการบรรยายนะครับก็ดำเนินไปอย่างคึกคักและได้รับความสนใจจากนักศึกษา นิสิต คณาจารย์ และผู้สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้และมุมมองระหว่างนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาวิชานี้กับผู้ที่สนใจโดยทั่วไปครับเดี๋ยวในช่วงนี้ครับเรามาฟังบทสัมภาษณ์นะครับความรู้ใหม่ๆที่มีผู้ที่ได้เข้าไปเรียนรู้ภาษาและพุทธศาสนากันครับ
วันนี้รู้สึก ยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ อาโลโกได้ ให้เกียรติเชิญมาบรรยายเรื่องภาษาและพุทธศาสนา จริงๆที่มาบรรยายเนี่ยก็รู้สึกประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ฟังทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมใช่ไหมครับแล้วก็ ยินดีที่จะคิดขบคิดตามอะไรเงี้ยฮะก็คือเป็นการเปิดกว้างในเรื่องของวิชาการ พุทธศาสนา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังศึกษากันอยู่ถูกไหมยังไม่มีข้อสรุปอะไรแน่นอน ก็คืออยากจะส่งเสริมว่าถ้าคนที่สนใจในเรื่องของวิชาการเนี่ยก็อยากจะให้มาเรียนรู้พุทธศาสนาศึกษากันให้มากถูกไหมส่วนคนที่สนใจเรื่องของการปฏิบัติอย่างเงี้ยก็ ท่านก็ยังสามารถศึกษาพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาที่จะนำพาความเจริญก้าวหน้าในชีวิตไปได้ดังนั้นสองสายเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกันถูกไหมแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการศึกษาเนี่ยอาจจะต่างกันบ้างถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ หวังว่า ผู้ฟังเนี่ยจะได้ประโยชน์แล้วก็ในโอกาสหน้าในหัวข้ออื่นๆวิทยากรอื่นๆเนี่ยก็ท่านก็จะได้รับความรู้นะแล้วก็ขอขอบคุณนะวัดพระธรรมกายเป็นอย่างสูงนะครับที่เปิดเวที ในการเรียนรู้ครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มีโอกาสดีได้มาฟังการบรรยายของอาโลโก ในเรื่องภาษากับพระพุทธศาสนานะซึ่งต้องถือว่าได้ประโยชน์มาก เพราะว่า อาจารย์ก็มาจากคณะอักษรศาสตร์จุฬานะแล้วก็ให้ความรู้เราเชิง ภาษาศาสตร์นะฮะเชิงภาษากับเรื่องราวของพระพุทธศาสนา คือทำให้เราเนี่ย มีความรู้ กว้างขึ้นมองได้กว้างขึ้นเช่นอย่าง ช่วงหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์บอกว่า ในยุคกลางเนี่ยประมาณพ.ศ. 1000เนี่ยภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นภาษากลางที่ใช้ในการ ติดต่อกันในอินเดียทางตอนเหนือหรือแม้แต่การที่พระถังซัมจั๋งหรือว่าอี้จิงเนี่ยมาเรียนเนี่ยพระถังซัมจั๋งมาเรียนก็โดนบังคับให้เรียนภาษาสันสกฤตก่อนแล้วก็ถึงจะเรียน คัมภีร์พระสูตรต่างๆหรืออี้จิงเนี่ยมาทางเรือเส้นทางสายใหม่ มาพักที่อาณาจักรศรีวิชัยเพื่อเรียนภาษาสันสกฤตแล้วก็ มาศึกษา ในมหาวิทยาลัยนาลันทาอีกทีหนึ่งเป็นต้นเนี่ยหรือว่าแม้แต่สาวโศกเองเนี่ยการจารึก ภาษาในสาวโศกเนี่ย ซึ่งก็มีแต่ละถิ่นก็ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ บางทีก็มีจารึกเพิ่มไปอีกเนี่ย เป็นต้นนะฮะซึ่งทำให้เราได้ มีโลกทัศน์กว้างขึ้น ในการที่เราศึกษาธรรมะในแบบฉบับของชาวพุทธผู้มีศรัทธาอยู่แล้วในพระพุทธศาสนานะกลับมาศึกษาภาษาที่เชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเนี่ยทำให้เราเห็นชัดขึ้นแล้วก็มองได้กว้างขึ้นนะ
ทราบข่าวของการสัมมนาในครั้งนี้นะครับ จากหน้าเพจนะครับ Facebook นะฮะของอาโลโกก็เห็นแล้วก็รู้สึก สะกิดใจนะครับที่มีการพูดถึงในเรื่องของภาษากับพุทธศาสนานะครับ พอดีเราก็เลยทำวิจัยเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็เลยกำลังทำดุษฎีนิพนธ์ระดับ ของมจรนะครับ ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องภาษากับพุทธศาสนาก็เลยเกิดความสนใจนะครับ ก็เลยได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ท่านอาจารย์ก็ให้แง่คิดหลากหลายนะครับ ในมุมมองของ พุทธศาสนศึกษานะครับ กับเราซึ่งเคยเรียนมาในฐานะเป็นพุทธศาสนา ก็จะมีความแตกต่างหลากหลายนะครับ แต่ว่าโดยที่สุดแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องพิสูจน์แล้วก็ชั่งใจนะครับ แล้วก็เลือกเชื่อด้วยเหตุผลนะครับในเรื่องของภาษาท่านอาจารย์ก็จะเปรียบเทียบระหว่างกล่องยาฉลากยากับตัวยาที่อยู่ข้างในนะครับ เมื่อเราแยกได้ว่าภาษาเป็นกล่องยาส่วนตัวคำสอนเป็นตัวยา เราก็จะไม่ทะเลาะกับใครนั่นเองครับผม
เหมือนที่อาจารย์พูดนะคะว่าธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะชอบแสวงหาสิ่งที่เป็นจริงแท้สิ่งที่เป็นบริสุทธิ์ภาษาเองก็ถูก เป็นข้อถกเถียงในเรื่องนั้นเหมือนกันซึ่งทางโบราณคดีก็อย่างเช่นว่า ข้อถกเถียงในเรื่องของไทยเขมรว่าอันไหนของแท้หรืออะไรเงี้ยค่ะคือเราก็เลยทำให้เหมือนจับประเด็นได้ว่าระบบความคิด ชุดความคิดอย่างเงี้ยค่ะมันมีในหลายวงการ ค่ะแล้วก็เห็นถึง อำนาจกับภาษาซึ่งในศาสนาคริสต์เองตอนที่เขาแตกนิกายตอนนั้นก็ใช้เรื่องของภาษาที่ทำให้เข้าถึงคนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นพระเวทเป็นอย่างเนี้ยค่ะคือเป็นกลุ่มคนอีกชนชั้นและ ไม่ได้รับอนุญาตให้กับคนที่ชนชั้นต่ำกว่านี้ใช้มันเลยทำให้ มีความศักดิ์สิทธิ์หรือมี มีเขตกั้นของการใช้ภาษาภาษาจึงสามารถที่จะควบคุมอะไรบางอย่างได้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมแบบวงเสวนาที่มีพระคุณเจ้าด้วยก็จะเห็นแบบว่าการโต้ตอบกันใน เรื่องของแบบมิติของบาลีสันสกฤตอะไรเงี้ยค่ะก็น่าสนใจสำหรับฆราวาสอย่างเราว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆค่ะ
มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับ พระภิกษุชาวศรีลังกาได้เดินทางมาเยี่ยมชมที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยครับ พระภิกษุชาวศรีลังการูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเคยเดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายประเทศไทย และเกิดความประทับใจ และเกิดความรู้สึกนะครับ อยากที่จะกลับมาชมอารยสถานแห่งการเข้าถึงธรรมอีก จึงได้ชักชวนเพื่อนสาธรรมิกนะครับ เดินทางมาด้วย เพื่อให้เพื่อนสาธรรมิกได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สงบและร่มรื่นของวัดพระธรรมกาย แบบเดียวกับที่ท่านได้เคยสัมผัส โดยพระภิกษุทั้งสองรูปนะครับได้เข้ากราบสักการะพระประธานที่อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้สวดมนต์เพื่อสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย และรับฟังความรู้การบรรยายปฐมนิเทศเกี่ยวกับข้อมูลประวัติของวัดพระธรรมกาย ซึ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับก็มีแต่ความสงบร่มรื่นเย็นสบายทำให้ท่านเกิดความรู้สึกประทับใจที่ได้เดินทางมากราบสักการะพระประธาน จากนั้นนะครับทั้งสองรูปได้เดินทางไปยังณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ กราบสักการะพระประธานพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้กราบสักการะ รูปหล่อทองสำริดพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารณพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์แห่งนี้ครับคือสถานที่ศูนย์รวมแห่งความบริสุทธิ์ที่มีผู้คนมากมายมาร่วมสั่งสมความบริสุทธิ์ให้กับตนเองอย่างไม่ขาดสาย และท่านนะครับได้มีโอกาสกราบสักการะพระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ผ่านณพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์อีกด้วย พระภิกษุทั้งสองรูปนะครับได้สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์และมีความปลื้มปีติใจนะครับที่ได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา และจะกลับไปเชิญชวนนะครับเพื่อนสาธมิกได้มาร่วมกันเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายในครั้งต่อไปครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปครับจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศนั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมใจสว่างรุ่นที่2ครับณศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมใจสว่างรุ่นที่2โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมายทั้งได้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรออกกำลังกาย ซึ่งการมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะครับทุกท่านได้ทำความดีด้วยการทำทานรักษาศีลแปดและเจริญสมาธิภาวนาตลอดต่อเนื่อง และยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ที่ได้หมุนเวียนมาให้ธรรมะแล้วก็เทศสอนอีกด้วย โดยพระอาจารย์นะครับก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านได้เมตตาให้โอวาทเรื่องทานศีลภาวนาเกิดบุญต่างกันอย่างไร โดยมีใจความโดยสรุปว่า บริจาคทานทำให้ความโลภที่หุ้มใจเราจางหายไปเรื่อยๆ จิตที่ปราศจากความโลภจะใสขึ้น ความอยากต่างๆก็จะหมดไป จิตก็จะบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ส่วนศีลขจัดความโกรธ ความโกรธทำให้จิตเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา พอเราเริ่มรักษาศีล ความร้อนของจิต ก็จะค่อยๆคลายลง จิตก็ผ่องใสยิ่งขึ้น มีคุณภาพขึ้น และภาวนาขจัดความหลง จิตที่หุ้มความโมหะ อันนี้อยู่ลึกเลย โมหะทำให้จิตมืด ทำให้มองไม่ออกว่าชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร อะไรคือเป้าหมายของชีวิต จะต้องแก้ด้วยการทำภาวนา ซึ่งการเจริญภาวนาจะมีอานิสงส์มากกว่าการให้ทาน การรักษาศีล เพราะทำให้จิตมีคุณภาพ สว่าง บริสุทธิ์ จิตที่สว่างบริสุทธิ์จะทำให้จิตนั้นมีความสุขมาก ไม่มีความทุกข์เจือปนเลย เมื่อทุกท่านได้รับฟังแล้วนะครับ ก็น้อมนำมาสู่การปฏิบัติด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสทำกายของทุกท่านให้สบาย ทำใจให้สบาย กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือภาพกิจกรรมงานบุญนะครับ จากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับ คณะสงฆ์ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ได้ออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยม ณ หมู่บ้านแก่ง ตำบลร่องจิก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยครับ คณะพระภิกษุนะครับ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ได้ออกบิณฑบาตร่วมกับคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือ เพื่อโปรดญาติโยม ณ หมู่บ้านแก่ง ตำบลร่องจิก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย โดยมีชาวบ้านนะครับ แล้วก็รวมไปถึงร้านตลาดต่างๆนะครับ ได้มาร่วมกันใส่บาตรตลอดเส้นทางที่คณะสงฆ์ได้เดินผ่าน การออกบิณฑบาตในครั้งนี้เป็นบทฝึกหนึ่งในกิจวัตรทั้ง 10 ประการ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นเรื่องของข้อวัดปฏิบัติของพระนวกะหรือพระภิกษุผู้บวชใหม่ด้วย เพื่อฝึกการเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม และทำให้ญาติโยมได้มีโอกาสใส่บาตรแด่พระภิกษุผู้บวชใหม่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการขจัดความตระหนี่ออกไปจากใจ ใจของผู้ให้นั้นจะผ่องใสขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นภูมิรู้ภูมิธรรมของปู่ย่าตาทวดของเราครับ ที่ท่านได้กล่าวสอนให้ลูกหลานไว้ว่า ถ้าวันใดยังไม่ได้ทำทาน วันนั้นอย่าเพิ่งรับประทานอาหาร เพื่อให้ลูกหลานมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง จึงถือได้ว่าบรรพบุรุษของเราได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทาน และได้สั่งสอนให้ลูกหลานนะครับประพฤติปฏิบัติตาม จนกระทั่งเป็นอริยประเพณีที่งดงามของชาวพุทธที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล ทำให้รักษาอายุพระพุทธศาสนา เพราะพระภิกษุดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการให้ทานของญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมกันใส่บาตร ส่วนญาติโยมก็อาศัยพระภิกษุนะครับในการขัดเกลานิสัยที่ดีๆนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาน้อมสู่การปฏิบัติ มีศีลธรรมประจำใจ สามารถปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์นำไปสู่หนทางพระนิพพานได้อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมครับมากันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง BoonNews กันครับ BoonNews นะครับจะนำพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกับทานเจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์ครับประเทศไอซ์แลนด์เป็นเนื้อนาบุญเพื่อจัดงานบุญในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดณร้านอาหารไทยสกลครับ ร้านอาหารไทยสกลเมืองโซลอซอฟได้กราบอาราธนาพระมหาสมบัติธรรมทีโปเจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์มาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อจัดงานบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยได้เชิญชวนเพื่อนๆชาวไทยมาร่วมกันสั่งสมบุญ ภายในงานนะครับมีผู้มีบุญร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นพระอาจารย์ได้นำทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรบุษบาผิวใบคำเจ้าของอาหารไทยนะครับร้านอาหารไทยสกลได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ถวายผ้าป่าและปัจจัยไทยธรรมแด่เจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์ จากนั้นกัลยาณมิตรบุษบาผิวใบคำครับได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายภัตตาหาร ก่อนที่พระอาจารย์จะได้มีโอกาสแสดงธรรมนะครับในหัวข้อเรื่องกฎแห่งกรรมและการจองเวร เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ครับมีหลายประเทศกำลังเข้าสู่ภาวะสงครามมีการผูกเวรจองเวรต่อกัน ซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์นะครับเกรงว่าญาติโยมจะไปร่วมอนุโมทนาบาปโดยไม่ได้ทราบถึงเรื่องของที่มาที่ไปในการก่อสงคราม จึงได้มีโอกาสนะครับในการแสดงธรรม จากนั้นพระอาจารย์นะครับได้กล่าวต่อไปว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรถ้าเราจองเวรกันไปกันมานะครับจองเวรกันอีก100 ปีพันปีก็ไม่มีทางสงบสุขถ้าทุกคนไม่ให้อภัยกันและยังได้กล่าวถึงการไม่ให้ไปเข้าข้างใครและไปอนุโมทนาบาปกับใคร เพราะว่าวิบากกรรมจะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับจากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันปฏิบัติธรรมถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนี่คือภาพบรรยากาศที่ร้านอาหารไทยสกลครับ มาต่อกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับเริ่มต้นที่วัดพระธรรมกายออริกอนครับได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีทอดผ้าป่าครบรอบ 20 ปีวัดพระธรรมกายออริกอนสหรัฐอเมริกาครับ โดยภายในงานพระมหาสมบัติอินทปัญโยท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมให้ใจผ่องใสนะครับก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในบทเจ็ดตำนาน จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าครบรอบ 20 ปีวัดพระธรรมกายออริกอน โดยผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันกล่าวคำอัญเชิญเทวดา ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับกัลยาณมิตรจีน่าอิชิดะ กัลยาณมิตรนาตยาบุญมาก กัลยาณมิตรคำใสวรจิต กัลยาณมิตรสมหมายเผ่าพงศวัสดิ์นะครับนำกล่าวคำถวายพระป่านั่นเอง จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมนะครับโดยประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรวรรณพรชูศรีกัลยาณมิตรพิมลทิพย์สาลีงาม พิธีกล่าวคำถวายกองบุญบูรณปฏิสังขรณ์ ประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรผาดีจันทบัวศรีกัลยาณมิตรสมศรีจันทบัวศรีครับ พิธีถวายทิพยวารีครับประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรดวงใจมณีราชกัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราช พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรพิมธิดาจันแจ่มกัลยาณมิตรต่วนวงทอง พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าและคณะเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าป่าและบริวารอัญเชิญมาที่ด้านหน้าของคณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่านะครับก่อนที่คณะท่านประธานและสาธุชนจะได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไตยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งทุกท่านนะครับก็ได้ประกอบบุญญกริยาด้วยกายที่สบายใจที่สบายเชิญชวนชาวท้องถิ่นนะครับมาร่วมสัมผัสกับสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจด้วย เมื่อทุกท่านได้ถวายปัจจัยบริวารกฐินต่างๆนะครับเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านประธานสงฆ์นะครับคือพระอาจารย์พระมหาสมบัติอินทปัญโยก็ได้กล่าวสมโภชนิกถา อนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านทุกคณะ นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับณ วัดพระธรรมกายออริกอนสหรัฐอเมริกา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับแล้วก็จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธนะครับ ยังคงอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับมาต่อกันที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาครับได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดและพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้านะครับเริ่มขึ้นในเวลา 9:30 น.ครับตามเวลาท้องถิ่นท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและร่วมกันปฏิบัติธรรม จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดีกัลยาณมิตรเขมิกาบราดและครอบครัว ส่วนพิธีบุพเปตพลีนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแองเจล่ากัลยาณมิตรเอ็ดดี้อัลเมโด จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรปรมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์และกัลยาณมิตรเคนเนธมาลินครับ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานสาธุชนผู้มีบุญถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์รับฟังพระกิณกธรรมจากพระอาจารย์ทยาเขมธรรมโมซึ่งท่านก็ได้บรรยายธรรมเรื่อง ลักษณะการให้ผลของกรรม EP 2 หรือตอนที่2นะครับโดยสรุปธรรมะใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า กฎแห่งกรรมหรือกฎแห่งการกระทำเป็นกฎแห่งเหตุและผลเป็นกฎของธรรมชาติคือทำฝ่ายใดเกิดขึ้นในใจก็ทำกรรมฝ่ายนั้นเกิดกุศลธรรมก็ประกอบกุศลธรรมเกิดอกุศลธรรมก็ประกอบอกุศลธรรมอย่างนี้เรียกว่าธรรมชาติกฎแห่งกรรมจากนั้นนะครับ ทุกท่านก็ได้มีโอกาสร่วมกันตักบาตรและก็ถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญนี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่ทุกท่านได้สั่งสมงานบุญกิจกรรมต่างๆด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาณวัดพระธรรมกายฟลอริดา รวมถึงนะครับยังได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยเป็นการสืบทอดอริยประเพณีงดงามของชาวพุทธแล้วก็สั่งสมบุญจากทานามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทาน อนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลด้วยครับ ครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับคณะสงฆ์และสาธุชนวัดพระธรรมกายฮ่องกงเขตบริหารพิเศษฮ่องกงครับสาธารณรัฐประชาชนจีนได้จัดพิธีมุทิตาสการะแด่พระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประเทศไทยครับ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาณวัดพระธรรมกายฮ่องกงเขตบริหารพิเศษฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีน คณะสงฆ์และสาธุชนนะครับได้พร้อมใจกันจัดพิธีมุทิตาสการะแด่พระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประเทศไทย ในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 60 ปี นำโดยพระครูสังฆภารวิสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฮ่องกง พร้อมด้วยพระครูธรรมธรมินพุทธิวัฒโธประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมนครวัดราชอาณาจักรกัมพูชา นำคณะสงฆ์ถวายพานสักการะด้วยธูปเทียนแพและพานดอกไม้ ตามด้วยผู้แทนสาธุชนวัดพระธรรมกายฮ่องกงได้ร่วมกันถวายเครื่องเทธรรมมุทิตาสักการะ จากนั้นสาธุชนผู้ร่วมงานนะครับที่เดินทางมาจากประเทศไทยพร้อมทั้งสาธุชนในฮ่องกงครับได้ร่วมกันถวายปัจจัยมุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมาภรณ์ จากนั้นนะครับพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมาภรณ์ได้กล่าวให้โอวาทใจความสำคัญถึงการดูแลสุขภาพนักสร้างบารมีและความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในต่างประเทศ พระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมาภรณ์ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 ณ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในปัจจุบันท่านมีบทบาทเป็นพระธรรมทูตผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนายังต่างประเทศ โดยดำรงตำแหน่งเป็นประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในอินโดนีเซียและแอฟริกา ที่ปรึกษาสมเด็จพระอัครมหาสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ประธานมูลนิธิธรรมกาย และประธานภาคพื้นเอเชียและแอฟริกา นับเป็นบุคลากรผู้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับเช่นเคยมาติดตามรับชมกันว่าสถิติ 10 อันดับแรกมีที่ใดที่ได้ท็อป 10 กันบ้างครับ ท็อป 10 นะครับเริ่มต้นที่เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนครับอันดับที่ 1 คือนครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 12 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 ครับ อันดับที่ 9 นครหลวง 7 และอันดับที่ 10 นครหลวง 17 ครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้นำมาเลยคือที่จังหวัดสกลนครครับอันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคามอันดับที่ 3 จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 4 จังหวัดเลยอันดับที่ 5 อุบลราชธานีครับ อันดับที่ 6 จังหวัดสระบุรีอันดับที่ 7 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับที่ 8 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 9 จังหวัดลำปางและอันดับที่ 10 จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านพร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรไปสู่เป้าหมายใหม่ที่ 6,400 ล้านจบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกครับปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 22 พฤษภาคมสวดแล้วส่งยอดกันได้ที่ forbrighterworld.com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW ครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับบวชให้แม่ปลื้มใจธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 51 ครับก็ขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาที่ กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษานะครับหรือที่จบการศึกษาแล้ว อายุระหว่าง 18-30 ปี ก็สามารถเข้าร่วมสมัครโครงการบวชได้ผ่านทาง LINE ID นะครับคือ @tty072 ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เพิ่มเติมนะครับคือ 086 077 6000 รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ 092 619 9914 เว็บไซต์ครับ tty072 นั่นเองครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับเชิญชวนน้องๆนะครับนักเรียนจากโรงเรียนนานาชาตินะครับเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่ 13 ครับ โดยเป็นนักเรียนนะครับระดับชั้นนะครับตั้งแต่อายุ 9-16 ปี ก็สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ จัดโดยศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายครับสำหรับช่องทางการสมัครก็สามารถแอดไลน์ ID กันได้ก็คือ @tty072 เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 077 6000 เว็บไซต์นะครับ tty072 เช่นเดียวกันครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า ตุถีสุขายาอิตรีตะเรนะ ยินดีเท่าที่ได้พอใจเท่าที่มีเป็นความสุข รณกร เยี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ